ทันทีที่พี่ดี้ นิติพงษ์ ห่อนาค โพสต์ภาพสำคัญผ่านบัญชี Facebook ส่วนตัว กระแสมหาชนโซเชียลก็กระหน่ำกดไลค์ กดหัวใจ พร้อมแสดงความคิดเห็นชื่นชมยินดีท่วมโพสต์ พี่ดี้และเพื่อนร่วมวงเฉลียงอีกสองท่าน พี่แต๋งภูสิทธิ์ไล้ทอง และพี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม คือหนึ่งในศิลปินหลากหลาย อาทิเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต ศิลปินแห่งชาติ ลุลา กัญญารัตน์ จิ๋ว ปิยนุช สาวสาวสาว พันช์ พัฒนัน รวมถึงบุคลากรของกองทัพอากาศที่มีความสามารถทางด้านดนตรี ร่วมงานคอนเสิร์ต ทับฟ้าคู่ไทย เพื่อชัยพัฒนา 2568 และเมื่อมีวงเฉลียงอยู่บนนั้น เสียงเพลงบางเพลงไม่ได้ดังแค่ในหู แต่ดังกังวานอยู่ในใจ ข้ามยุค ข้ามวัย และข้ามโครงสร้างทางอำนาจบางอย่างอย่างสง่างาม เมื่อ 3 วันก่อน บนเวทีคอนเสิร์ต ทับฟ้าคู่ไทย เพื่อชัยพัฒนา 2568 มีศิลปินกลุ่มหนึ่ง ไม่ได้พูดอะไรตรงๆถึงการเมือง ไม่ได้เรียกร้องให้ลุกฮือ ไม่ได้วิจารณ์นโยบายใคร แต่คำพูดของพวกเขาและเสียงเพลงของพวกเขากลับดังจนกลายเป็นกระแสไวรัล ใครหลายคนหัวเราะก่อนจะหยุดคิด ใครบางคนหัวร้อนโดยไม่รู้ตัว ศิลปินกลุ่มนั้นแหละ เฉลียง เฉลียงไม่เคยต้องตะโกน คนที่เคยฟังเฉลียงมาตั้งแต่ยุคเทปคาสเซ็ตจะรู้ดีว่านี่คือวงดนตรีที่ไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าการเมือง แต่ทุกท่อน ทุกกลอน ทุกคำพูด มันพูดถึงสังคมไทยแบบนุ่มนวลแต่คมกริบ ไข่เจียว อาหารสิ้นคิดของเด็กหอ ที่ไม่มีที่ยืนในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ นิทานหิ่งห้อย แสงเล็กๆของใครบางคนที่สว่างอยู่แวบเดียว แต่จำไปทั้งชีวิต ไม่คิดถาม เพลงของคนกลางๆที่ไม่มีใครถาม แต่ก็ยังยิ้มได้เงียบๆ นี่ไม่ใช่เพลงสำหรับปลุกระดม แต่เป็นเพลงสำหรับใครบางคนที่ยังอยากมีที่ยืนเล็กๆในประเทศของตัวเอง เฉลียงไม่พูดแต่คนดูเข้าใจ ในคอนเสิร์ตทับฟ้าคู่ไทยที่ผ่านมา แม้แต๋งภูสิทธิ์ไล้ทอง เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม และดี้นิติพงษ์ห่อนาค อาจจะไม่ได้พูดอะไรที่เป็นประเด็นทางตรง แต่ท่ามกลางเพลงเก่า เพลงใหม่ และบทสนทนาเฉพาะกิจบนเวที เสียงหัวเราะแบบรู้กันนะ ก็ลอยไปทั่วหอ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านี่คือเสียงของคนกลุ่มหนึ่ง พี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาค คือนักแต่งเพลงที่พูดแทนใจคนทั้งประเทศ นักแต่งเพลง นักเขียน และอดีตสมาชิกวงเฉลียง เป็นหนึ่งในคนเขียนเนื้อเพลงไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่ง เขาไม่ได้แค่เขียนเพลงรัก แต่เขียนความเข้าใจมนุษย์ ผลงานของเขาครอบคลุมทั้งเพลงรัก เพลงปลุกใจ เพลงละคร ตั้งแต่เพลงของเบิร์ดธงชัย ใหม่เจริญปุระ นันทิดาแก้วบัวสาย ไปจนถึงอัศนีวสันต์และนูโว รวมแล้วหลายร้อยเพลง บางเพลงกลายเป็นเพลงประกอบชีวิตของคนทั้งรุ่น พี่ดี้เรียนจบสถาปัตย์จุฬาพื้นฐานวิชาออกแบบอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเข้าใจ โครงสร้างของความรู้สึก จนสามารถสถาปนาบทเพลงให้กลายเป็นพื้นที่ทางอารมณ์ของผู้คน หากใครเคยดูคอนเสิร์ตเฉลียง จะรู้ดีว่าพวกเขาชอบพูดคุยบนเวที เล่นมุก แซวกันเอง เล่าเรื่องชีวิตจริง ตั้งแต่เกียงพูดถึงลูกสาว กับงานเขียนแบบบ้าน นกบ่นเมื่อย แต่งจะขายแซกโซโฟนเพื่อซื้อยา หรือแม้แต่พี่ดี้ที่ขอสร้างสนามบินเพื่อรองรับทัวร์ ความฮาเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องตลก แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่าความเป็นมนุษย์คือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แม้จะอยู่ในโลกที่ทุกอย่างถูกจัดวางไว้เป็นระบบ แม้จะอยู่ในประเทศที่บางทีก็ทำให้คนธรรมดารู้สึกไม่สำคัญ ครั้งกระโน้นในคอนเสิร์ต Rare Item เฉลียงพูดถึงตัวเองเหมือนเป็นของหายาก เปรียบจิก ประภาสเหมือนเสาเข็ม เป็นฐานแรกของวง พูดถึงชีวิตวัยเกษียณของแต่ละคน ความหวัง ความเหนื่อย ความรัก ความคิดถึง พวกเขายังใช้เพลงอื่นๆอีกมากมาย เล่าเรื่องสมาชิกแต่ละคนแบบเฉพาะตัว เฉพาะทาง สิ่งเหล่านี้ทำให้คนดูไม่ได้แค่ดู แต่รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในวงสนทนาที่มีเพื่อนเก่าเล่าความหลัง เฉลียงคือแบบอย่างของศิลปินที่วิพากษ์สังคม โดยไม่ต้องใช้ความหยาบ ไม่ต้องแฉใคร แต่ใช้ความเฉลียว ใช้ศิลปะและใช้เสียงเพลง ในโลกที่เสียงตะโกนดังมากพออยู่แล้ว เฉลียงเลือกที่จะพูดธรรมดาธรรมดา แต่แบบที่คนทั้งฮอลล์ได้ยิน ไม่ใช่เพราะพวกเขาดัง แต่เพราะสิ่งที่พวกเขาพูดตรงกับใจของผู้ฟัง นิติพงษ์หอนาคและวงเฉลียงไม่ใช่แค่ศิลปินแห่งความคิดถึง แต่เป็นบันทึกของยุคสมัยที่ยังหายใจอยู่ในเสียงเพลง แม้วันหนึ่ง คนเหล่านี้จะไม่ได้อยู่บนเวทีอีกแล้ว แต่บทเพลงของพวกเขาจะยังพูดแทนใจใครอีกมากมาย จะยังถามคำถามสำคัญต่อสังคม โดยไม่ต้องใช้น้ำเสียง เคลือบแค้น และบางทีแค่ไม่ต้องพูดคำว่าการเมือง ก็อาจเป็นการเมืองที่สุดที่เราพอจะทำได้ในยุคนี้ หากคุณเติบโตมากับเฉลียง ลองกลับไปฟังอีกครั้ง ถ้าคุณเพิ่งรู้จักพวกเขา ยินดีต้อนรับสู่เสียงเพลงที่เบาแต่ไม่เคยเบาหวิว เพราะนี่คือเฉลียง วงดนตรีที่เปลี่ยนบทสนทนาระหว่างศิลปินกับสังคม ให้กลายเป็นเสียงของการไม่ยอมแพ้ แม้จะอยู่ในประเทศที่ไม่ค่อยฟังเสียงใครเลยก็ตาม